วันนี้เราก็อยู่กับเกม สเลนเดอร์เมน Origins สาม ภาคนี้ก็เป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับ เอาจริงเกมนี้ก็เป็นเกมที่เก่ามากๆเลยนะ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเล่นเกมนี้กันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลุยต่อกันเลย เกมนี้ก็จะให้เราตามหากุญแจให้ครบห้าอันนะครับ แล้วก็กล่องอีกอันหนึ่งโอ้โหเก้าอี้ล้ม แล้วก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจาก Slenderman ด้วยนะครับ เอาจริงเกมนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ Slenderman อย่างเดียวนะ คือมันจะมีผีด้วยนะครับ โอ้โหบรรยากาศไม่ยังหลอนอะเฮ้ย เราเจอกุญแจอันที่สองแล้ว โอเคครับ โอ้โห คือเพื่อนของเราในเกมนี้เนี่ยหายตัวไปนะครับ มีชื่อว่าเจสสิก้านะครับ แล้วก็ซ a ม n ธาอะไรแบบนี้นะ คือเราต้องตามหาเพื่อนของตัวเองด้วยนะครับ อุ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> ถัง โอ้ย โอเคครับ เราเจอกุญแจดอกที่สามแล้ว ทำไมผมรู้สึกว่ามันง่ายจังเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า เฮ้ย
Keys.
ทำไมเราเจอกุญแจง่ายจัง
Escape this place.
นี่ผมเจอกล่องแล้วนะครับ โอเค Hello มีใครอยู่ไหมเอ่ย <laughs> ไม่มีใครเลยนะครับ นอกจากเรากับ Slenderman โอ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว no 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 oh my god เรียบร้อยเลยนะครับ <laughs> Slenderman ได้ตัวเราแล้วนะครับ Later โอเค restart มาผมจะเริ่มใหม่นะครับ
Keys.
เรียบร้อยเลยเสร็จเสร็จ Slenderman
This place.
อุ้ย โอ้โห เผลอเดินชนนะ ตกใจหมดเลย โอ้ my god โอเค รอบนี้เราต้องใจเย็นๆนะครับ เราขึ้นไปชั้นบนไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้ถล่มลงมา เสียดายมากเลย เฮ้ย กล่องอยู่ตรงนี้ โอเค มา นี่เก็บกล่องก่อนเลยนะครับ โอ้ย ฮัลโหล อ่ะ เก็บเลือด โอเค โอ้ย อุ้ยโอ้ย มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง run ดื้อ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 อุ้ยโอ้ยแม่งเจอผีนะครับเมื่อกี้โผล่มาเต็มเลย โอ้ย เจอแค่ Slenderman ก็แย่แล้วนะครับ โอ้ย นี่เราต้องยังไปเจอผีอีก โอ้ อะไรจะแย่ขนาดนี้เนี่ยชีวิต กุญแจดอกแรก เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่ารอบนี้เราหากุญแจยากขึ้นนะครับ
Keys.
เฮ้ย หรือว่า จี เอ็ม เขารู้นะ ตอนแรกเรา คือตอนแรกเนี่ยคือผมบอกว่ากุญแจมันหาง่ายนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันหายากนะครับ หรือว่า จี เอ็ม แกล้งผมหรือเปล่าเนี่ย โอเค ผมจะลงไปชั้นล่างนะครับ โอ้โห แล้วดูบรรยากาศชั้นล่างแม่งหลอนกว่าเดิมอีก แล้วประเด็นคือเราอยู่คนเดียวด้วย โอ้ my god ไม่นะ อุ้ย จะมีอะไรโผล่มาไหม บรรยากาศดูไม่น่าไว้ใจเลย โอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชม ผมจะเดินไปทางนี้ต่อนะ โอ้โหโอ้ยแม่งตกใจหมดเลย อะไรมันหล่นตรงนี้วะเนี่ย อุ้ยมีไฟกระพริบด้วยตรงนี้ โอ้ my god โอเคโอ้ย Slender Man ดักรอนะครับ เราไปทางนี้ไม่ได้ โอเค เราต้องกลับไปนะครับ โอ้โห พอเราพูดว่าง่ายปุ๊บนะ ตอนนี้นี่คือแบบยากปั๊บเลยนะครับ จากง่ายกลายเป็นยาก เพราะว่าเราบ่น
This is no dream. It's really happening.
โอเค อ่า ดอกที่สอง สวยเลยครับ เราเจอดอกที่สองแล้ว เฮ้ย ดอกที่สาม อุ้ย เอาเอาหล่นอีกละ โอ้ย หล่นอะไรนักหนา โอเคครับ เย้ เราเจอดอกที่สี่แล้ว สวยงามครับ ตรงนี้มีชุด ชุด Slender Man หรือเปล่า คือ Slender Man มันจะใส่ชุดสูทนะครับ โอ้โห มันจะเป็นแบบชุดพยาบาลอะไรแบบนี้นะ หรือว่าชุดนอนก็ไม่รู้ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือน Slender Man จะมา เอาเอาโอ้ย ตกใจหมดเลย ไปครับ ไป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 เฮ้ยอะไรขาวๆวะเนี่ย เย้ เราเจอกุญแจดอกสุดท้ายแล้วนะครับ
This is no dream.
นี่ดอกสุดท้าย โอเค
Just a little more.
เรารอดแล้ว exit ทางออก เย้ เราออกมาจากโรงเรียนนี้ได้แล้วนะ ครับ
This time, I managed to rescue an innocent soul.
อ่า I come back home ฉันกลับมาบ้านแล้ว โอเค later เมนู นี่เราก็จะได้ในส่วนของไอเทมมานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.